อุ้ยดีมากอะทุกคน happy moment อะ ต้องให้เรื่องวิว
มาอุดหนุนหน่อยนะคะ ตรงข้ามวัดประคองค่ะ
โอเลี้ยง กระเจี๊ยบ เก๊กฮวย
น้ำลูกหม่อนนะคะ นี่อันนี้น้ำลูกหม่อน นี่ทุกคน วิวจะได้เห็นภูเขา ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนซันเลิฟนะคะ ตอนนี้นะคะซันเปิดมาหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะทุกคนและที่สำคัญคือร้านอยู่ใกล้กับวัดหลวงปู่ศุขนะคะ เป็น EP นี้เป็น EP แบบเต็มๆนะที่ซันจะมาถ่ายนะคะทุกคนนี่นะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะคะพี่ป้าเปิดทุกวันไหมจ๊ะ
เปิดทุกวันค่ะ
เปิดทุกวัน
ค่ะ มาอุดหนุนหน่อยนะคะ ตรงข้ามวัดประคองค่ะมีก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยแล้วก็ต้มยำโบราณเย็นตาโฟ ค่ะ
เปิดทุกวันหน้าวัดหลวงปู่ศุขวัดปากคลองนะทุกคนมาได้นะจ๊ะนี่
เปิดทุกวัน ค่ะ
และถ้ามาร้านพี่เป้าก็คือจะได้วิวอย่างเงี้ยทุกคนเดี๋ยวสันถ่ายให้ดูวิว นี่ทุกคน วิวจะได้เห็นภูเขา ของวัดธรรมมูลนะคะ ดู นี่ สวยไปไหน ดูวิวก่อนอะไรก่อน นี่นะทุกคนสวยมากนะคะ ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยานะ นี่ นี่นะคะ
เลย
วันนี้มาฟ้าเปิดด้วยนะคะทุกคน สวยมาก สวยมากจริง และนี่ก็คืออ่ะ อีตรงนี้จะเห็นแม่น้ำนี่เขาเจาะ อย่างนี้นะทุกคน นี่ และคือมุมนี้ อันนี้เป็นทุกคนเป็นเก้าอี้นั่งอย่างนี้นะคะ แล้วก็นั่งดู บรรยากาศริมแม่น้ำอย่างนี้เลย เก๋ไม่ไหวทุกคนสวยมาก เดี๋ยวเราไปชิมก๋วยเตี๋ยวกัน นี่ค่ะ อันนี้น้ำลูกหม่อนนะคะ นี่อันนี้น้ำลูกหม่อน มีอะไรบ้างคะ
สมุนไพรมีโอเลี้ยงกระเจี๊ยบ เก๊กฮวย มะนาวอัญชัน
แก้ว
น้ำหม่อน
น้ำสมุนไพรคุณยายนะคะ
น้ำหม่อน
แก้วละ25
ค่ะ
บาทนะ
ค่ะค่ะ
ไหนพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อสุมาลีค่ะ
สุมาลีขายอยู่หน้าวัด
ชื่อ ค่ะหน้าวัดปากคลองค่ะขายทุกวันค่ะ
หน้าวัด นี่มา แบบนี้อีกหนึ่ง นี่ที่ชัยนาทนะคะ ดีมากอะทุกคน happy moment อะ ดีมากนะคะ ดู แต่เพลงมาให้เราด้วย <laughs> จังหวะดีมากนะคะนี่ จากชัยนาทนะทุกคน ก๋วยเตี๋ยวอันนี้ น้ำอันนี้ กับวิวเจ้าพระยาแบบนี้เลยนะทุกคน น่ากินมาก อร่อย ต้องให้เรื่องวิว อืม อืมสวยไปไหนอ่ะ จังหวัดเราสวยไปไหนอ่ะ นี่ นี่ <laughs> สวยมากนะทุกคน นี่ Love you เออ